ข้อสอบวิชาเรียงความกระทู้ธรรม ชั้นธรรมเอก ณ บัดนี้จักได้บรรยายขยายความตามธรรมพุทธสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและปฏิบัติเป็นลำดับต่อไป ดำเนินความว่าตามพุทธภาษิตนี้ พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนให้พุทธสาวกของพระองค์ได้มองเห็นโทษของการทะเลาะวิวาทกัน และให้มองเห็นอานิสงส์ของการไม่ทะเลาะวิวาทกัน ไม่ว่าจะในอดีต ปัจจุบันหรือในอนาคต เมื่อมนุษย์ทะเลาะวิวาทกัน ย่อมจะได้รับแต่ความสูญเสีย ท่านจึงจัดว่าเป็นภัยที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่ง ตรงกันข้ามคือการไม่ทะเลาะวิวาทกัน มีแต่ความรักความสามัคคีต่อกัน ย่อมได้รับผลคือความสุขความเจริญ สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่มาในขุททกนิกาย ธรรมบทว่า ยาทิสังวะปะเตพีชัง ตาทิสังละพะเตผลัง กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปะกัง บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี ทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ความว่าเปรียบเช่นเป็นชาวนา เมื่อถึงฤดูทำนา เพราะมีน้ำหรือมีฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ข้าวที่หว่านไว้ก็เจริญงอกงาม และออกรวงฉันใด บุคคลผู้ทำกรรมดีในกุศลธรรมสามอย่าง คืออโลภะหนึ่ง ความไม่อยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของของตนในทางมิชอบ อโทสะหนึ่ง ความไม่คิดประทุษร้าย หรือกระทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน อโมหะหนึ่ง ความไม่หลงงมงายในลักษณะที่เชื่อโดยความไม่ถูกต้อง ผู้นั้นย่อมได้รับแต่ผลที่ดี มีแต่ความสำเร็จสมปรารถนา ทั้งในหน้าที่การงาน การใช้ชีวิต สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่มาในขุททกนิกาย ธรรมบทว่า ปุญญัญเจ ปุริโสกะยิรา กะยิราเถนัง ปุนัปปุนัง ตัมหิฉันทัง กะยิราทะสุโข ปุญญัสสะอุจจโย ถ้าบุรุษพึงจะทำบุญ ควรทำบุญนั้นให้บ่อยๆ ควรทำความพอใจในบุญนั้น ผู้สั่งสมบุญย่อมมีสุข ความว่าขึ้นชื่อว่าบุญนั้น โดยอัตถะว่าเต็มอย่างหนึ่ง โดยอัตถะว่าชำระอย่างหนึ่ง โดยอัตถะว่าเป็นชื่อของความสุขอย่างหนึ่ง โดยอรรถว่าเต็มนั้นคือ ผู้ทำบุญมีความยินดีพร้อมใจที่จะทำด้วยตัวของตัวเอง ไม่มีใครบังคับให้ทำ โดยอรรถว่าชำระคือชำระความโลภความตระหนี่จากทรัพย์สินสมบัติเงินทอง ชำระความถือมั่นสำคัญว่าทรัพย์สินสมบัตินั้นเป็นของเรา เพราะความโลภความตระหนี่จะออกจากใจไปได้ ก็ต้องอาศัยบุญเป็นเครื่องชำระ โดยอรรถว่าเป็นชื่อของความสุขนั้น หมายถึงความสุขที่เกิดจากการทำบุญ เพราะเมื่อได้สั่งสมบุญเอาไว้มาก ความสุขย่อมมี สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่มาในขุททกนิกายธรรมบทว่า อัคคัสมิงทานัง ทะทะตัง อัคคังปุญญังปวัฏฐติ อัคคังอายุจะวัณโณ จะยะโส กิตติสุขังพลัง เมื่อการให้ทานในวัตถุอันเลิศ บุญอันเลิศ อายุ วรรณะ ยศ เกียรติ สุข และกำลังอันเลิศย่อมเจริญ ความว่าการให้ทานหรือการบริจาคทานในวัตถุอันเลิศนั้น ไม่ได้จำกัดเฉพาะสิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่เป็นของทุกๆประเภทที่เป็นประโยชน์ และเกื้อกูลแก่ผู้รับ เช่น อาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม และที่อยู่อาศัยที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ทรงธรรม ก็นับได้ว่าเป็นการให้ทานด้วยวัตถุอันเลิศเช่นกัน อานิสงส์ของการให้ทานคือได้บุญ มีความหมายว่า จิตที่มีคุณภาพสูงสุด ย่อมทำให้มีอายุที่ยืนยาว มีวรรณะคือผิวพรรณผ่องใส มีลาภ มียศ มีเกียรติ และมีสุคติเป็นเบื้องหน้า ดังนี้ สรุปใจความว่า การเป็นผู้มีศีลธรรม มีความรักสามัคคีพร้อมเพรียงกัน ไม่ทะเลาะวิวาทกัน เมื่อมีการไม่ลงรอยกัน เพราะความคิดเห็นหรือการกระทำอันใดอยู่บ้าง ควรจะมีความประนีประนอมกัน ให้อภัยไม่จองเวรกัน ก็จะจัดได้ว่าปฏิบัติตามคำสอนในข้อนี้ และจะได้รับอานิสงส์ที่ดี มีสุคติเป็นเบื้องหน้า สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ ณ เบื้องต้นนั้นว่า วิวาทัง ภยโต ทิสวา อภิวาทัญจะ เขมโต สมัคคาสุขิลาโหถะ เอสาพุทธานุสาสนี ท่านทั้งหลายจงเห็นความวิวาทโดยความเป็นภัย และความไม่วิวาทโดยความปลอดภัยแล้ว เป็นผู้พร้อมเพรียง มีความประนีประนอมกันเถิด นี้เป็นพระพุทธานุสาสนี มีนัยดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้